สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องชาวดินรถบ้านๆนะครับผม วันนี้ผ่านมาเจอครับนี่ รถเถ้าแก่อึ่งครับ คูโบต้า105ครับ ไม่แกะกล่องเลยครับก็เลยถ่ายมาให้ชมนะครับ โอ้ ตู้แอร์หัวลากก็ตู้แอร์นะครับ 105X โอ้ ยังไม่ได้ลงดินเลยครับเดี๋ยวตามไปดูหน่อย ว่าเขาไปลงที่ไหนนะครับ นี่ก็เอาจะรถดำมานะ ตามไปดูหน่อย โอ้โห ยังไม่เปื้อนโคลนเลย ไม้แกะกล่อง จากทีมงานเอกอะไรนะครับ เถ้าแก่อึ่ง หรือว่าลุงตีนั่นเองเถ้าแก่ตีนะครับ โอ้เต็มถนนครับ <laughs> อู้ เทเลอร์ก็เป็นเทเลอร์ตัวใหม่นะครับตัวเก่าของแก น่าจะลากไม่ได้นะครับ นี่ เต็มเลนเลย กว้างมากเลยครับ กินพื้นที่ไป ประมาณ เลนกว่าครับสำหรับคนกรีด คูโบต้าเจริญชัย อันนี้เอามาจากคูโบต้าเจริญชัยนะครับ ว้าวเทเลอร์สวย น่าจะเป็นงานแรกเลยครับเนี่ยที่ลง เกี่ยวข้าวหรือจะ ย้ายไป ไหนยังไม่ทราบเหมือนกันครับเนี่ยยังไม่ได้ เจอลุงตีเลย เห็นแต่รถเกี่ยวก็เลย ตามมาถ่ายก่อนนะครับ เขตบ้านตะอองก็จะเกี่ยวนาปรังครับนี่ช่วงนี้ก็เกี่ยวนาปรังครับ มีการทำนาปรังได้ บางเจ้านะครับบางเจ้านะครับก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า บางเจ้าก็พื้นที่ก็ไม่ได้ทำนะครับ โอ้เข้าตัวนี้เอง จอดไว้ตัวนี้แล้วกัน ไปแล้ว โอ้ยค่อนข้างจะแคบนะครับพี่น้อง ทางซอยนี้เนี่ยผมเคยวิ่งดินอยู่แคบมาก เดี๋ยวเราตามไปจอดข้างในก็แล้วกันนะ โอ้โห ป้ายแดงแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ จะลงตรงนี้หรือเปล่า โอ้โหแคบมากเลยครับ ต้องใช้คนช่วยดูนะครับ ลุงตีลงไป ช่วยดูส่วนผมก็ขับรถ ให้ลุงตีนะครับ อู้ นี่ครับ ขนาด คูโบต้าก็ยังแคบครับซอยบางเจ้านี่เจ้าของนาบางเจ้าก็จะแคบ เป็นรถใหญ่ก็หมดสิทธิ์นะครับต้องเดิน ลงมานะครับ อ่ะตอนนี้ก็ กลางบันไดลงแล้ว กลางบันไดลงแล้วประเดิมงานแรกครับ DC 105X โอ้โหเท่าแก่ใหม่ครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ลงแบบนิ่มนวลครับ คูโบต้าเจริญชัย จริงจังจริงใจให้บริการ บรรยากาศนาปรังของบ้านตะอองนะครับ โอ้เดี๋ยว เดิมงานแรกลองรถนะครับ ขับโดยเสี่ยเอก แบบไหนดี ตั้งลำก่อน พอ <laughs> หลักเอาไว้ด้วยหลักอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เจ้าของนาก็ ทำการเส้นเจ้าที่เจ้าทาง บอก เจ้าที่เจ้าทางมาลงเกี่ยวรถ ใหม่ก็ขอให้การงาน รุ่งเรืองนะครับ นี่ เจ้าที่เจ้าทางบอกว่าไม่เป็นไรบอกแล้วก็ มีงานเกี่ยวตลอด งานดีเงินดี คิวของ เถ้าแก่ตีเป็นคนเส้น อีกรอบหนึ่ง งานดีเงินดี งานดีเงินสด ขับโดยลูกชายเถ้าแก่นะครับวันนี้ โอ้ลึกนะหมาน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 งานแรกหมานหมาน โอ้โหฟาง เขียวกระจีเลยครับ ทำนาปรังนี่เน้นทั้งข้าวเน้นทั้งฟางนะครับเนาะป้าเนาะเน้นฟางด้วยเนาะ ฟางแพงครับ ให้เจ้าของนาให้เกี่ยวต่ำๆนะครับเน้นได้ข้าวด้วยได้ฟาง <laughs> โอ้ฟางก้อนละ50บ่ แจ๋วเลย จะได้เยอะกว่าข้าวมั้งป้านี่ <laughs> ไปพาไปชมใกล้ๆครับ เป็นยังไง ตาหลบก่อน ไอ้ตรงนี้มันอะไรมันออกฝุ่นออก อ๋อ อ๋อ ก็ หมายทั้งรถหมายทั้ง เถ้าแก่นะครับหมายทั้งคนขับ <laughs> ก็ เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ แต่ว่า เถ้าแก่แกมีคันใหญ่อยู่แล้วคันหนึ่ง ก็เลย ออกคันเล็กมาช่วยด้วยนะครับ คนขับก็ยังไม่ถนัดไม้ถนัดมือกับ control เท่าไหร่ นะครับ ข้าวค่อนข้างจะเป็นโรคนิดนึงนะครับตัวนี้นี่ ข้าวลีบเยอะครับ อันนี้มันเป็นโรคเหรอพี่อย่างเงี้ย คุยเยอะป่ะอ๋อ น่าจะรีบเกือบหมดเนาะตัวนี้เนาะ ปกตินี่ พี่ตีบอกว่าเสี่ยเอกนี่ ขับรถโชคอำนวยนะครับ มาเจอ control คูโบต้าก็เลย ยังปรับตัวไม่ได้ครับ พอดีที่บ้านก็ใช้โชคอำนวยอยู่คันหนึ่ง คันนั้นก็ใหม่เหมือนกันครับได้ปีเดียวครับ แต่ว่าเสี่ยเอกยังไม่คุ้นเคยกับ control คูโบต้าก็เลย ยังจับจังหวะไม่ได้นะครับ เพิ่งจับคูโบต้าครั้งแรกนะครับ อ่ะรอบนี้ก็เปลี่ยนด้านวนนะครับ ฟางลงสวยมากครับ ถ้า คิดปริมาณนี่ฟาง ส่วนที่ทิ้งน้อยมากครับ อัดได้เกือบทั้งหมดนะครับถ้าเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ถ้าใครที่เน้นเอาฟางครับ เหมาะมากครับคูโบต้า เหมือนที่นาผม นาปี ผมเกี่ยวคูโบต้าได้ฟางเยอะมากครับ เพียงพอต่อวัว10 ตัวเลยนะครับเปรียบเทียบปีที่แล้วได้70 ก้อนปีนี้ได้100 กว่าก้อน เพราะว่า นั่นแหละมันอัดได้ดีครับ รถอัดเนี่ยเกี่ยว เก็บได้ดีมาก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับแสดงความยินดีกับ เถ้าแก่ใหม่ด้วยครับผมฝากติดตามชาวดินรถบ้านๆด้วยนะครับ คุณที่รับดูรับชมครับผมสวัสดีครับ